สวัสดีครับ พบกับตะภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยนะครับ วันนี้จะพามาปลูกกระชายให้ดก นะ เห็นไหมดกแบบนี้ครับ ก่อนอื่นเราก็ย้ายครับ ย้ายง่ายๆ ขยายง่ายๆ คือการ ชิว ชิวลูกอ่อนมันนะ เนี่ยชิว ชิวอย่างนี้นะครับ นะ ชิวมา ขยาย เลือกลูกอ่อนที่มันล่อแร่ล่อแร่หน่อย จะได้เพราะว่าเอาไว้มันก็ไม่แข็งแรง ขยายเลย นี่ฮะ โอเคเราชิวแล้ว เราจะพาไปปลูกกันครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกระดิ่งรูปสั่นกระดิ่งมีสามตัวนะครับกดรูปสั่นนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาล แรงบันดาลใจในการทำคลิปดีๆสร้างสรรค์ ต่อไปครับและแชร์สิ่งดีๆออกไปครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม